อะไรเอาอำนวยอวยพรให้เราทั้งสามรูป เมื่อสองปีก่อนมีโยมคนหนึ่งและสองคนเป็นลูกพญา ย่านเดินอยู่ ตรง สะพาน พญายมราช รู้จักสะพานพญายมราชหมดจะตายเอากินอะไรก็ไม่ได้ แต่โรงพยาบาลเขาบอกไม่มีโรค ถ้าได้ข่าวว่าอาตมาเนี่ยรักษาโรคอย่างนี้ได้ โดยไม่ต้องไปใช้ยาอื่น ใช้อานุภาพของพระพุทธศาสนาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รักษาผล ก็ไปหาส่ง นิมนต์พระไป เจ็ดวันให้ไปห้าวัน ห้าเช้าบ้านใหญ่โตเนี่ยได้เพราะอะไร เขาบอกเชือดคอไก่ขาย อาตมาก็บอกโอ้เนี่ย มาหาหลวงพ่ออย่างนี้นะ ไปหาหลวงกันเลยมันช่วยยังไง ไปทันทำยังไม่ทันทันเด็ดก็จะขอของคืนนะ โอ้มันไหลไปไหน นี่นะฮะเรื่องความพระพุทธศาสนานะครับฉะนั้นก็ขอฝากไว้อย่างน้อยนะพวกเราที่มาเนี่ย ต้อง ได้ศีลห้ากันนะท่องศีลห้าได้ไหมเนี่ยได้ไหมได้นะ
อายุนะ อีกนะต้องบอกว่าผมบอกผมแปดสิบแล้วนะโอ้ยเป็นร้อยหลวงพี่อ่ะ
ก็ดูหลวงพ่อยังยังยังแข็งแรงอยู่
ใช่ปีที่แล้วจะไปอยู่แล้วนะท่านเลยเต็มไปหมดเลย แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ก็จะเรียกชื่อ ชื่อตามตัวอักษร ในชื่อในเกิดในกองในกอกอะไรเนี่ยตัวกอจะเข้ามาก็จะเปิดบัญชีแล้วจะส่งมาหาโยมพระบาลเลย โยมพระบาลเปิดบัญชีใหญ่อ๋อคนนี้มีความเลวไม่กตัญญูต่อบิดามารดาไม่รู้จักบุญคุณท่าน นะมีลูกมีเมียไปแล้วไม่รู้เลยพ่อแม่จะเดือดร้อนไง อันนี้ลงเลย ลงไปเลยเพราะท่านนั้นที่ในเมืองนรก
มีฤทธิ์
แล้วก็ในเมืองนรกมีพระอีกนะ
มีพระ
มีพระอีกพระพระที่ท่านเก่งมากเกินไปที่ทำไม่ดีนะ
อ๋อ
ก็ลงเหมือนกัน
อ๋อ
ผมเองมาถามว่า ผมถาม ว่าผมอ่ะหมดบุญแล้วใช่ไหม ทำมือ ทำมือนี่เลย ไม่ผมพูดอะไรทั้งสิ้นนะเพราะผมเป็นคนช่างซักอ่ะ ช่างซัก แล้วก็ ตั้งนานนะเหมือนกันดูหนังอย่างนี้เลยฮะ เห็นหมด แล้วท่านก็บอกว่า ท่าน สงฆ์ ท่านกลับไปได้แล้วนะ ท่านกลับไปได้
จากไปรษณีย์
แล้วก็ถามว่า ถามว่าบ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้โอ้โหเรียงเลย ผมเคยนะนิมนต์ท่านมานะวันเดียวทำงานสามครั้ง เรียกว่ามีใครแล้วครับที่จะทำอย่างเงี้ย เช้า เช้านะครับฉันที่บ้านแม่นี่ นะเพลงฉันที่บ้านโยม นี่ตอนบ่ายไปทำอะไรพุทธาภิเษกจตุคามรามเทพ มาเย็นไปที่บ้านโยมผมไปพรมน้ำมนต์ให้ที่บ้านท่านนี่อย่างเดียว ตีงาน ท่านบอกผมว่าโอ้โห ท่านอาจองค์นี่ไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะว่าอย่างเงี้ยผมบอกโอ้ยผมอ่ะ ก็ได้บารมีพ่อนี่เหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวมาคุณหลวงพ่อครับ ใครนะ เอามาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอนิดนึงเอาเดี๋ยว
ขณะนี้ได้รับเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านพ่อเขียน แห่งยอดเขาคิชฌกูฏนะครับท่าน ใดที่ยังไม่ได้เข้าขอพรในช่วงนี้ขอเรียนเชิญเลยนะครับ